สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยนะฮะอันมีรถสวยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีก 1 รุ่นนะครับสำหรับคำนี้เนี่ยบอกเลยว่าโดนแน่นอนนะในส่วนของคุณลูกค้าที่ต้องการรถกระบะแคปแต่งซิ่งนะครับถ้าเกิดเรามาดูคลิปนี้เนี่ยอันจะพยายามเน้นย้ำนะฮะเรามียีราฟมาปล่อยคันหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยถ้าเกิดคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและคุณลูกค้าได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับหรือว่าคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรถกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 3,000 นะฮะเป็นตัว Gold Series นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2008 นะครับเป็นตัวโฉมที่เป็นหน้าไฟข้าวหลามตัดแบบนี้อยู่นะครับผมเชื่อว่าตัวโฉมนี้เนี่ยยังถูกใจคุณลูกค้าหลายๆคนและก็คุณลูกค้าหลายๆกลุ่มอยู่นะครับเรามีเข้ามาเราจัดทรงให้เราแต่งให้เราทำทุกอย่างให้คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมรอครบจบคุ้มภายในร้านเดียวแน่นอนนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยแน่นอนนะฮะมันจะมีคำถามเกิดขึ้นมาในใจนะครับรถปี 2008 เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นปี 2020 แล้วค่อนข้างที่จะห่างกันหลายปีนะครับคำถามที่เกิดขึ้นมานะครับรถสวยไหมรถเก่าหรือเปล่าการใช้งานเยอะหรือเปล่าสภาพดีหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยมันมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าเรารับประกันได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปี 08 หรือว่าต่ำกว่านี้ถ้าเกิดเราจะเอามานำมาขายให้คุณลูกค้าตัวรถต้องมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับในส่วนของตัวคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะฮะแน่นอนนะครับว่าสุดๆแล้วนะครับคือเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดเราเป็นสายแบบนักขับตีนหนักหน่อยโอ้โหผมบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะเดิมโรงงานนะครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ตอบกฎหมายนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะฮะในส่วนตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะฮะโลโก้ ISUZU นะครับจะเป็นสีทองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นตัว Gold Series นะครับส่วนโคมไฟหน้าเนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นโฉมหน้าไฟที่เป็นข้าวหลามตัดนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้แล้วนะฮะถ้าเกิดเราพูดโดยรวมนะครับก็คือเป็นตัว HI-LANDER Cab นะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวฝากระโปรงเนี่ยแน่นอนนะฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ผมชอบโดยส่วนตัวตัวสกู๊ปดักลมเนี่ยนะฮะมันจะมีขนาดใหญ่นะครับตรงนี้สวยมากนะฮะถ้าเกิดถามว่าใหญ่และดีไหมใหญ่และเด่นเปล่าใหญ่และดีนะครับต่อมาเนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับในส่วนของตัวเครื่อง 3,000 นะฮะ Gold Series นะครับฝาเครื่องก็จะเป็นสีทองนะครับเป็นตัว VGS Turbo นะครับตัวเครื่องเดิมนะฮะสีห้องโครงห้องเครื่องอะไรต่างๆแบบนี้นะครับคานหน้าเดิมนะครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนะครับเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตนะครับไม่เคยมีการแกะขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆหรือว่าแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งนะครับแล้วก็อีกอย่างในส่วนตัวแผ่นเพจนะครับตรงนี้มีให้คุณลูกค้าดูครบเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราสมมติว่าปีหน้าออกมามี Isuzu ตัวใหม่ออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวพลิกโลกหรือว่าตัวพลิกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังน่าใช้อยู่ดีนะฮะก็ถ้าเกิดเรานิยามง่ายๆเลยนะครับ เก่าแล้วไงกู 3,000 นะครับง่ายๆเลยไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะครับหรือว่าในช่วงหัวนะครับต่อไปเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อว่าครับ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับแน่นอนว่าตัว Highlander เนี่ยก็จะมีโป่งซุ้มล้อมาให้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าดีเลยนะครับโป่งถ้าเกิดถามว่าสำหรับตัวที่เป็นโฉมนี้เนี่ยโป่งสวยนะครับมันไม่ได้ดูแบบขี้ริ้วขี้เหร่เหมือนเป็นโป่งแปะอะไรแบบนี้นะฮะเราไม่ได้ดูแบบเชิงเป็นโป่งแบบนั้นเลยนะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยคือเรายังไม่ได้จัดทรงตัวรถนะครับก็คือยังเป็นทรงเดิมๆอยู่นะฮะก็ถ้าเกิดเราเป็นตัว Highlander เนี่ยก็คือจะเป็นยีราฟธรรมดานะครับยังไม่ใช่เป็นตัวยีราฟแค่ยีราฟซิ่งอะไรอย่างนี้นะครับในส่วนตัวล้อนี้แน่นอนนะฮะนี้ตอบโจทย์นะครับเป็น TE 37ขอบ18นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่ก็จะเป็น 255 55 R18 นะครับเป็นของ Sumex นะฮะอันนี้เป็นปี 2020 เลยนะครับจริงๆเนี่ยเราเบิกให้ใหม่นะฮะแต่ว่าตัวยางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขัดให้นะครับเมื่อกี้อ่านเพิ่งซัดมาเมื่อกี้เองนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ Highlander นะครับบันไดข้างนี่มีให้ครบนะฮะตัวมือเปิดซ้ายขวานะครับเป็นแบบโครเมียมเดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการขัดให้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวมือเปิดเนี่ยนะครับแน่นอนอยู่แล้วรถปี 08 นะครับมีการใช้งานตรงนี้เราไม่ได้ปิดบังอะไรคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวกันศาสตร์นะฮะมีให้นะครับตรงรุ่นนะฮะตัวสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับจริงๆเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถมาดูตัวที่ร้านได้นะครับหรือว่ามาทดลองขับได้นะฮะบอกเลยนะครับคันนี้ก็ถ้าเกิดเราดูในภาพรวมจัดทรงเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราทำเพิ่มเติมให้นะฮะคุณลูกค้าจะเอาโหลดหน้า 2 หลัง3นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันมีตัวล้อแม็กขอบ18นะมียางให้แล้วนะครับแล้วก็มีท่อลงหน้าเพลาให้แล้วนะครับส่วนของตัวเครื่องหรือว่าตัวรถอะไรเงี้ยก็คงเดิมๆไว้นะฮะจากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นพวกรถตัวสูงเนี่ย TE นะครับก็จะเป็นลายหนึ่งที่เป็นที่ยอดนิยมก็ดีกว่านะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นเวลเนี่ยแต่เราดูตัวสีแล้วนะครับหรือว่า request หรือว่าถามความคิดของคนหลายๆคนนะครับถ้าเกิดเราใส่ดูลองใส่เป็นเวลขอบ 18 ดูเนี่ยนะฮะตัวรถมันเป็นสีบอลอยู่แล้วนะครับมันจะไม่มีการตัดอันนั้นมันก็จะกลืนไปกับตัวรถเลยอันนั้นมันจะไม่สวยซะเปล่านะครับใส่เป็น TE ดีกว่า standard ของตัวพื้นฐานของตัวรถแต่งนะครับตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับในส่วนของตัวกระบะท้ายนะฮะตรงนี้ก็เป็นกระบะท้ายเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายนอกกับภายในนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัว warranty ร้านนะครับคุณลูกค้า รับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ตัว W Smart นะฮะรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับตรงนี้เรามีพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะทั้งในส่วนของบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ทีม service อะไรต่างๆ พร้อมดูแลคุณลูกค้าแล้วก็พร้อมให้บริการคุณลูกค้านะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านข้างนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวอ่านให้กล้อง pan ให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะฮะย้ำได้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูเนี่ยเฮ้ยจัดทรงให้ผมหน่อยเฮ้ยเอาโหลดหลังลงหน่อยเฮ้ยเอาหน้าเชิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับถ้าเกิดจะทำตรงนี้เพิ่มเติมสักนิดนึงเดี๋ยวเรา service ตรงนี้ให้เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ให้นะครับเพราะว่าเอามาออกรถสักทีเนี่ยนะครับเอาให้มันจบภายในร้านตรงนี้มันจบมากกว่าอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะซีเรียสในตัวฝาท้ายกันเยอะมากนะครับบางคันอาจจะโลโก้หาย บางคันอาจจะโลโก้หลุดนะครับแต่ไม่ใช่ว่าโลโก้ไม่มีแล้วรถมันจะโดนชนท้ายนะครับอันนี้อันเลยบอกรายละเอียดแบบเบื้องต้นนะครับอันนี้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยนะฮะตัวนงตัวน็อตนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรงี้เดิมๆจากโรงงานนะครับดูง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเดี๋ยวตัวแม็ก liner เนี่ยนะฮะเราจะมีการลงน้ำยาให้คุณลูกค้าใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครอยากเอาแบบเป็นซิ่งจ๋าเลย ถ้าเกิดเป็นแบบซิ่งจ๋าเลยเนี่ยนะฮะต้องถอดแม็ก liner ออกนะครับตรงนั้นเดี๋ยวเราจัดการให้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการทำหลายอย่างนะครับอย่างเช่นตัวตัดขอบแม็ก liner อะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีหมดตอนนี้นะครับในสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยคุณลูกค้าหลายคนน่าจะเห็นกันมาดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ในส่วนของตัวโฉมนี้นะครับแนะนำเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวให้เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราบอกเลยนะครับตัวรถสวยสภาพเดิมโรงงานนะครับพร้อมใช้งานทันทีใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ภายนอกตัวรถนะครับต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวโฉมของปี 08 เนี่ยภายในก็จะคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะฮะในส่วนของตัวหน้ากากนะครับหรือว่าตัวคอนโซลกลางเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวสีออกเทาๆหน่อยนะครับแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วสำหรับตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ปิดบังหรือว่าไม่ให้คุณลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับตัวรถอาจจะมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอยากให้คุณลูกค้ามาดูตัวรถตัวจริงนะฮะมาดูสภาพนะครับแล้วก็มาลอง test drive กันนะครับส่วนตัวแอร์นะฮะเป็นแบบปรับ manual นะครับ CD วิทยุ MP3 นะฮะตรงนี้ก็คือเป็นแบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับแต่อย่างที่อ่านบอกว่าในส่วนของตัวหน้ากากตรงนี้เนี่ยหรือว่าตัวโฉมนี้เนี่ยทุกอย่างมันสามารถสับเปลี่ยนได้หมดแล้วนะครับเพราะว่ายุคนี้มันเป็นในยุคของดิจิตอลนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของตัวรถที่มันขาดหายนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราถอดยกยวงหน้ากากออกมาใส่เป็นพวกจอ DVD แบบ touch screen จอ Android นะครับ Android 9 Android 10 อะไรอย่างนี้มันมีรองรับแบบเต็มๆอยู่แล้วสำหรับตอนนี้นะครับในส่วนตัวพวงมาลัยนะฮะตรงนี้บ่งบอกได้เลยนะฮะว่าเป็นตัว Gold Series นะครับเพราะว่ามีโลโก้นะฮะเป็นสีทองนะครับแต่จริงๆเนี่ยตัว Gold Series เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับตัวรถปี 08 นะครับเป็นเครื่อง 3,000 ที่เป็น VGS นะฮะส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสองข้างเลยซ้ายขวานะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น5 สปีดนะครับแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วในส่วนตัวเกียร์เนี่ยตัวเลขนะครับมันอาจจะหายไปหรือว่ามันอาจจะเลือนลางตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นใส่เป็นพวกแบบหัวเกียร์ซิ่งอะไรแบบนี้สวยเลยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยตัวภายนอกเนี่ยคือแน่นอนอยู่แล้วมีล้อแม็กให้มียางใหม่ให้มีท่อลงหน้าเพลาให้ทุกอย่างครบหมดนะครับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆกระจุกจิกนะฮะเพียงเท่านี้เองตัวรถคุณลูกค้าก็จะสวยขึ้นได้อยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับตรงนี้เราเห็นกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนตัวเบาะนี้หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับทั้งเบาะนั่งข้างคนขับแล้วก็เบาะคนขับนะฮะอันนี้สภาพใหม่เลยนะครับส่วนตัวเบาะแคปนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยตัวแคปสำหรับตัวรถปี 08 หรือว่าตัวโฉมนี้ยังเปิดตัวแคปไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกตามปกติอะไรแบบนี้ได้ในส่วนตัวแคปเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนใส่รับแบบอ่านเนี่ยประมาณสัก2คนนะฮะตรงนี้นั่งได้แบบสบายเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบตัวเล็กๆหน่อยนะครับ3คนสบายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวภายในนะครับหลายๆอย่างมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายๆอย่างมันสามารถอัปเกรดหรือว่าเสริมเข้าไปได้นะครับตรงนี้เนี่ยขอแนะนำเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่ารถตัวปี 08 แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ายังน่าใช้อยู่ไหมยังน่าใช้อยู่แน่นอนนะครับยังไงก็ไม่มีวันตกรุ่นนะฮะถือว่า Isuzu เนี่ยนะครับเป็นตัวกระบะแบรนด์หนึ่งที่ออกมาใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยมันตีตลาดของประเทศไทยค่อนข้างที่จะดีนะครับและตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณลูกค้าในระยะเวลานานนะครับยังมีคนเล่นแล้วก็คนใช้งานอยู่ในกลุ่มของคนลูกค้าหลายๆกลุ่มและก็หลายๆคนนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเราไปสรุปหน้ารถนะฮะแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับไปโอเคนะครับเราดูตัวรถคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัว Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 รถปี 2008 คันนี้นะครับผมอยากให้คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่ามีแผนอยากจองตัวรถกระบะแคปนะฮะตัวสูงสักคันหนึ่งใช้งานนะครับลองมาดูเป็นคันนี้ก่อนได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวของแต่งสภาพนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรถต่างๆเนี่ยคือเดิมๆโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้าได้ไปเนี่ยรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาแพมๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะครับ รถปี 08 เป็นตัว Gold Series นะฮะ Highlander Cab นะครับ คันนี้จะราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ อันย้ำนะฮะ 389,000 บาทนะครับ แต่รับรองว่าคุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับ รถสวยพร้อมใช้ รถสวยพร้อมให้บริการให้กับคุณลูกค้า ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใด คุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นใดนั้น เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะวันนี้เราก็ฝากยีราฟคันนี้สักคันหนึ่งนะครับ ใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ สวัสดีครับ